สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทักทายสุผู้สุคนนะจ๊ะ ที่บนกลับมาจากคลินิก กรวินคลินิกเรียบร้อยแล้ว ไปเช็คจมูกนะคะ ไปเช็คจมูกแล้วก็ ไปเช็คจมูกแล้วก็ไปไอ ฉีดฟิลเลอร์ปากมาทุกคน เติม เติมข้างบน เติมข้างบนเยอะกว่าข้างล่างนิดนึงนะคะ เพราะว่าข้างบนเรามันข้างข้างบนห้องน่ะ มันเป็น มันเป็นปากที่ ปากบางมาก ปากหน่อยแล้วก็ เออ ปากหน่อยแล้วก็ง่ำลงเนาะเขาเรียกปากคว่ำเนาะปากคว่ำที่นี่ก็เลย ไปเติมมาหนึ่ง cc ทุกคน แบบ เติมมาหนึ่ง cc เลือดยังซึมๆอยู่ นี่เลือดยังซึมๆอยู่ทุกคน ยังดอกคอยส่งเขาครบมาอย่างมาตรงแนงตรงแนง ข้างล่าง ข้างล่างนี่เลือดยังออกอยู่ จมูกก็ โอเคละรอรัดแกนนะคะทุกคน รอรัดแกน ปากก็ได้ละ ปากก็โอเคแล้ว จากที่ว่าข้างบนเขาหน่อยหน่อยแห้งเนาะ เล็กแรงเล็กมากหน่อยแห้ง เลือดซึมคนเอ้ยเขาฉีดยา เขาฉีดยาชาให้ สี่เข็ม ข้างละสองเข็ม แล้วก็ ที่แรกเนาะที่แรกเขาก็จะป้ายป้ายเป็นยาชาแบบ เป็นเจลไหมขาวๆนะแม่แบบที่เขาไปซักคิ้วอ่ะ อืม แล้วเขาก็ป้ายเสร็จประมาณครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงเขาก็เช็ดออก เช็ดออกแล้วก็มาฉีด ฉีดยาชาลงไปอีกข้างละสองเข็ม เออข้างละสองเข็มตรง นี่ใต้จมูกแทงลงมา แทงลงมา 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 เป็นสี่เข็ม เออ ทีนี้ก็ก็มาฉีด ฉีดข้างบนแทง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 แล้วก็มาไล่ปากข้างล่าง พอไล่ข้างบนเสร็จก็มาไล่ข้างล่าง คุณบ่เอาเยอะไม่ไม่เอาใหญ่เยอะนะคะ แค่ cc เดียว ถ้าจะเอาแบบบานเลยก็คือสอง cc แต่นี่บนเอา cc เดียวนะคุณคุณ ก็ดูเป็นปากกว้างขึ้นใหญ่ขึ้น หมอว่าลองยิ้มหน่อยลองลองยิ้มดูหน่อย ตอนที่ออกมามันยิ้มบ่ได้ มันตึง มันตึงยิ้มไม่ได้เลย ทุกคน ข้างในเหมือนมันชายังไม่ทันเบิดฤทธิ์ยา ยังไม่หมดฤทธิ์ยาเลย โอ้ยบนห่อน ร้อนร้อน นั่งเป่าพัดลมนี่ล่ะคันนั่งตรงพัดลมกับยัน พัดลมเข้าในอันนี่ก็สิเสียงกวกคากกวกคากอีกเนาะ เอาละทุกคน อ่ะนี่เราไปเติมมาเรียบร้อยแล้วนะคะไปฉีดฟิลเลอร์ปาก มันก็ดูปากใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบกระจับลงมานิดนึงแต่ว่าไม่บอ เอาตามรูปปากเดิมอะแม่เพียงแต่ให้มันใหญ่ขึ้นแค่นั้นเองให้มันแบบ หนาขึ้นนะทุกคน โอ้ยเนาะ เอาประมาณนั้นล่ะ มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปที่แรก ไปถึงตอนเช้าเก้าโมง เก้าโมงบัดนี้ก็เลยไปอ่า เอาบัตรเอาอะไรไปยื่น ทำประวัติเช็คประวัติเรียบร้อยแล้ว อ่าพวกแอดมินพวกเจ้าหน้าที่ยุ่งหันก็เลยว่าพี่ไปหาทานข้าวไปอะไรก่อนก็ได้นะไปเดินเที่ยวเดินเล่นก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาหมอมาสิบโมงครึ่งพี่ก็คิวแรกเลย ก็เลยพากันไปแมคโครนะคะไปแมคโครกลับมากะเข้าไปกับไปจัดการไปป้ายป้ายยาชาตรงปากครึ่งชั่วโมงแล้วก็อ่าฉีดยาชาแล้วก็ลงมือเลยนะคะพอลงมือประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ประมาณสิบนาทีสิบกว่านาทีนี่แหละ เสร็จแล้วก็พอเสร็จแล้วก็ กลับบ้านได้เลยอืมก็กลับบ้านได้เลยพากันออกมาเลยทุกคน นั่นแหละ มาหอด มาหอดกลางทางมากินอยู่อ่ะมากินอ่า อันร้าน ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้ามื้อนี้กินบ่แซ่บ รู้สึกว่าน้ำปลาร้าเขาก็เค็มเค็มแล้วปากโจเจ้าของกับฉีดยาชามาใหม่ๆแม่นบ่แต่มันบ่ได้ร้อนเด้เออคือเราไม่ก็ไม่ได้กินไม่ได้กินอาหารที่ร้อนนะฉีดออกมาใหม่ๆก็บ่ได้กินอาหารที่ร้อน ก็ปกติกินธรรมดาเฮานี่แหละแล้วก็ กินเสร็จก็กลับมาบ้านกลับมาฮอดเมืองย่างกลับมาหาซื้อของอีกนะคะซื้อพวกน้ำตาลชูรสอีหยังอีกจะมาเฮ็ดปลาร้าน้ำปลาร้า ปรุงสุกนั่นน่ะทุกคนเพราะว่ายายบนเฮ็ดมื้อนั้นมันยังบ่เสร็จแม่นบ่ก็เลยซื้อของเขามาอีก นั่นแหละแล้วก็อัน พากันกลับมาฮอดบ้านจังน้อยค่อยๆแลงๆพุ่นล่ะจังสิเฮ็ดแนวกินแลงก็แล้วเลยเพราะว่ามื้อนี้ยายบนกินอันข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้ามาแล้วนั่นนะก็เลยจะไม่กินข้าวจะกินรอกินตอนประมาณบ่ายค่อยๆพุ่นล่ะประมาณสี่โมงห้าโมงแลงหั่นล่ะก็คือแล้วแลงโลดเนาะอ้าวบัดนี้ก็เบิดแล้วล่ะอืม เบิดแนวสิเฮ็ดแล้วล่ะบัดนี้สิไปเฮ็ดอีหยังอีกนอกจากไปฉีดใต้ตาไปดึงหน้าไปอ้ายจังค่อยมาพี่น้องเฒ่าก็นี่จังน้อยก่อนซ้ำเอาซ้ำนี่ซะก่อนในปีนี้คือเอาซ้ำนี่ล่ะนะ ปาก ปาก ตา คิ้ว จมูก คือในหน้านี่มันครบแล้วยังตะโบท็อกยังตะลอยไหมนู่นนี่นั่น โอ้ยพี่น้อง เอาเอาเอาซ้ำนี่แล้วเนาะสักก้อนสักก้อนซ้ำนี่กะ อืม เอาที่พอใจของตัวเองนี่แหละ ให้เบิ่งชัดๆ ให้เบิ่งคักๆอืม เปลี่ยนแปลงไปไหม เปลี่ยนแปลงขึ้นบ้างหรือเปล่ายายบัวรู้สึกว่าปากจะบานขึ้น กว้างขึ้นจากปากนั่นก็พี่ปากกว้าง <laughs> ฮะล่ะทุกคนเอาสำนันก่อน ให้มันยุบก็ได้มันชาแห้งเลยเนี่ยมันไม่รู้สึกอีหยังเลยมันชาคือยังปากบานคือยังแบบความรู้สึกน่ะมันหนักมันหนาคือยังมันโอ้ยคือยังมันปากใหญ่ปากบานไปคือยาชาเนาะทุกคนเนาะเอาให้มันเซาชาก่อนให้มันนั่นก่อนมันสิเป็นยังไงแต่มันก็จะอยู่ในรูปทรงนี่แหละเพิ่นว่ามันบ่บวมดอกซ้ำนี่ล่ะว่าซั่นแต่ว่าบางคนที่เขาฉีดมาหลายๆน่ะคือเขาฉีดหลาย cc ประมาณนั้นบ่อืมเนาะ